เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเทคนิคการฝึกยิงไกลให้แม่นยำและมีความรุนแรงเมื่อบอลพุ่งเข้าไปที่โกลด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะใช้เทคนิคการยิงไกลแบบไหนบ้างครับไปดูกันเลย สำหรับเทคนิคที่ผมจะใช้ฝึกในวันนี้นะครับก็จะมี 2 ลักษณะหรือ 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือเทคนิคแบบ in step แล้วก็เทคนิคที่ยิงแบบใช้หลังเท้านะครับโดยผมจะอธิบายจากเทคนิค in step ไปก่อนละกัน ซึ่งเทคนิค in step เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมในนักเตะยุโรปชื่อดังส่วนใหญ่นะครับที่เพื่อนๆได้เห็นกันในปี 2020 ครับโดยลูกยิงที่ได้เนี่ยก็จะมีลักษณะหลายๆแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นลูกยิงแบบ topspin ลูกยิงแบบโค้งหรือว่าลูกยิงแบบ knuckle ball ที่เป็นบอลส่ายนะครับก็จะใช้เทคนิค in step เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันในจุดที่ติดบนบอลแค่นั้นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราวางเท้าหรือว่าการเตะไปที่บอลแล้ว follow through ไปเนี่ยเราจะมีการออกสเต็ปยังไงครับจะสะบัดข้อหรือว่าชะงักขาเอาไว้อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนในการฝึกนะครับซึ่งความถนัดและความเชี่ยวชาญเนี่ยจะมีแตกต่างกันไปครับ และถ้าจะอธิบายง่ายๆเกี่ยวกับเทคนิค in step นะครับก็คือเราจะใช้ส่วนบริเวณข้างเท้าด้านในในการยิงมากกว่าใช้บริเวณหลังเท้าครับซึ่งบางคนเนี่ยก็จะใช้วิธีการหันข้างเข้าหาลูกบอลเพื่อจะยิงเข้าข้างเท้าด้านในได้ง่ายขึ้นหรือบางคนจะใช้การยิงแบบลักษณะหันข้างเท้าด้านในออกคล้ายๆดาวิดลุยครับซึ่งวิธีการยิงแบบนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่ถ้าใครฝึกบ่อยๆเนี่ยก็จะเกิดความเคยชินได้ครับและผลที่ได้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพสูงเช่นกันครับส่วนสำหรับผมนั้นเทคนิคที่ใช้คือการหันข้างเข้าหาลูกบอลและใช้วิธีการสะบัดข้อเข้าไปครับซึ่งผมจะใช้ทั้งในลูกยิงปั่นโค้งแล้วก็ลูกยิงบอลส่าย knuckle ball ครับโดยการฝึกเราอาจจะเลี้ยงบอลมาสัก 2-3 สเต็ปนะครับแล้วก็ไหลบอลไปข้างหน้าซึ่งอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษระยะห่างจากประตู 20-30 เมตรครับโดยเราจะแตะบอลเฉียงไปด้านข้างนิดนึงเพื่อให้บอลไหลไปข้างหน้าจากนั้นก็กะจังหวะและสเต็ปเท้าเพื่อก้าวขาไปยิงลูกบอลซึ่งการวางเท้าเนี่ยเท้าที่วางหรือเท้าที่เราไว้ใช้ทรงตัวเนี่ยควรจะชี้ตรงไปทางประตูที่เราจะยิงครับส่วนการจัดระเบียบร่างกายเวลาเรายิงเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นกันครับโดยเราจะกางแขนเพื่อใช้ในการทรงตัวระหว่างเตะบอลส่วนลำตัวช่วงบนก็ให้เราโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยโดยสายตามองไปที่ลูกบอลระหว่างยิงโดยขณะที่เท้าเรากำลังเตะโดนบอลเนี่ยลำตัวช่วงบนของเราไม่ควรเอนไปด้านหลังครับเพราะจะทำให้ลูกบอลเนี่ยเหินลอยข้ามคานไปส่วนผลของลูกยิงที่ได้เนี่ยถ้าอยากได้ลูกปั่นโค้งเนี่ยเราก็จะเตะปัดไปทางซ้ายด้านข้างของลูกบอลลูกบอลก็จะปั่นโค้งครับส่วนถ้าอยากได้ลูกบอลส่ายๆแบบ knuckle ball นะครับก็เตะไปที่กลางลูกแบบเน้นๆครับแล้วก็ให้บอลเนี่ยลอยเหินขึ้นไปแล้วมุดลงซึ่งบางทีเวลาซ้อมยิงบ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นลูก topspin ได้เหมือนกันครับอย่างไรก็ตามนะครับเวลาซ้อมเนี่ยเราก็จะควรเน้นไปที่เทคนิคการยิงมากกว่าใส่เต็มแรงในแต่ละลูกครับ ส่วนอีกเทคนิคนึงที่ผมใช้นะครับก็คือการใช้บริเวณหลังเท้าในการยิงบอลครับซึ่งถ้าพูดในบริเวณหลังเท้าเนี่ยแต่ละคนก็จะมองมุมในมุมที่แตกต่างกันครับโดยสำหรับผมนะครับจุดที่ใช้ยิงบอลอยู่เป็นประจำช่วงบริเวณหลังเท้าเนี่ยก็จะเห็นได้ตามภาพครับจุดนี้ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยแต่เทคนิคการวิ่งเข้าไปยิงลูกบอลเนี่ยก็จะใช้ได้หลากหลายกว่าลูก instep ครับเพราะว่าสามารถวิ่งเข้าไปยิงที่ลูกบอลเป็นเส้นตรงได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนจุดเตะที่ลูกบอลนิดหน่อยก็สามารถเป็นลูกไซด์ก้อยได้ด้วยครับส่วนการจัดระเบียบร่างกายเวลาวิ่งเข้าไปเตะหรือว่าการ follow through เมื่อเตะบอลไปแล้วเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่คล้ายๆคลึงกับการเตะ instep ครับซึ่งถ้าใครไม่ถนัดการเตะแบบ instep ก็อาจจะมาลองเทคนิคการเตะแบบหลังเท้าอาจจะชอบก็ได้ครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการเตะโดยใช้หลังเท้าคือการเกร็งข้อเท้าให้แข็งมากที่สุดครับเพราะว่าถ้าเราไม่เกร็งข้อเท้าให้แข็งที่สุดเวลาเตะลูกบอลไปเนี่ยลูกบอลมันก็จะไม่มีความแรงแล้วก็ลูกบอลมันก็จะไปไม่ได้ไกลครับเพราะฉะนั้นในการฝึกเริ่มต้นเนี่ยผมขอแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเกร็งข้อเท้าให้แข็งๆแล้วก็สะบัดข้อเตะบอลแบบเบาๆก่อนเพื่อดูความแรงนะครับเพราะถ้าลองเตะสะบัดข้อแล้วบอลพุ่งไปแรงเนี่ยก็แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยมาถูกทางแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับฝึกแล้วก็ทำได้นะครับก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย